กันบ้างครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นพอสมควร
อืมเป็นที่ฮือฮานะ
กับเหตุการณ์ที่วิลสมิธ
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปตบหน้าคริส ร็อก โดยทางด้านล่าสุดครับทางด้านของคริส ร็อกเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดวิลสมิธแต่อย่างใดครับหลังจากที่ถูกตบหน้ากลางเวทีออสการ์โดยเว็บไซต์ Variety เขาได้มีการรายงานอย่างเป็นทางการว่ากรมตำรวจนครลอสแองเจลิสว่านักแสดงตลกชื่อดังอย่างคริส ร็อกตัดสินใจไม่เอาความผิดใดๆและไม่แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่หลังจากที่วิลสมิธดาราชื่อดังที่ได้รับรางวัลออสการ์ตบหน้าเขากลางเวทีออสการ์หลังจากที่ได้มีการเล่นมุกพาดพิงเจด้าสมิธนะครับซึ่งเป็นภรรยาของวิลสมิธในเรื่องในหนังเรื่อง เอ่อ เจ ไอ เจ ไอ Jane ป่ะ
เจ ไอ Jane ค่ะ
เจ ไอ Jane เนื่องจากว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆ โดยในงานแถลงข่าวครับ โดยการโดยในการแถลงการของตำรวจนะครับได้มีการเปิดเผยว่าเหตุผลที่ทำให้ผู้ชมทั้ง Dolby Theater เนี่ยและผู้ชมจากการประกาศรางวัลผ่านทางทีวีตกใจไปตามๆกันจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าได้รับทราบเหตุที่เกิดขึ้นแล้วแต่บุคคลที่เกี่ยวข้องปฏิเสธในการแจ้งความกับตำรวจซึ่งหากผู้เกี่ยวข้องอยากจะแจ้งความภายหลังทางกรมตำรวจจะเตรียมสรุปบันทึกสำนวนคดีต่างๆทั้งนี้ครับสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่คริส ร็อกได้มีการออกมาเชิญรางวัลสาขาสารคดียอดเยี่ยมได้มีการเปิดเผยและมีการพูดคุยเล่นมุกต่างๆมากมายจนกระทั่งมีการเล่นมุก จี ไอ Jane ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่นำแสดงโดยเดมี่มัวร์ในลุค skinhead เขาบอกว่าเขาเนี่ยอดทนรอไม่ไหวที่จะดูเวอร์ชั่นสอง
อ้อค่ะ
ที่เจด้าเล่นไม่ไหวเลยจนทำให้วิลเนี่ยถึงขั้นเก็บอารมณ์ไม่อยู่ลุกขึ้นขึ้นไปบนเวทีและตบหน้าคริสอย่างจังทั้งนี้ครับขณะที่เจด้าได้มีการออกมาเปิดเผยว่าเธอเนี่ยต้องเผชิญกับโรคร้ายผมร่วงเป็นหย่อมๆโดยเธอเนี่ยมีอาการผมร่วงแบบฉับพลันตั้งแต่เมื่อช่วงปีคศตั้งแต่เมื่อช่วงปีคศ
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด กระทั่งเธอตัดสินใจที่จะโกนหัวหรือ skinhead นอกจากนี้เธอยังได้มีการโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อที่จะบอกว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคผมร่วงไม่ใช่เป็นการผ่าตัดสมองแต่อย่างใดขณะที่ลูกสาวของเธอเองก็ได้มีการเปิดตัวแฟชั่นแล้วก็โกนผมเช่นเดียวกันด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคนะเออ
อืม ค่ะ
ที่ค่อนข้างที่จะ sensitive นะสำหรับใครที่เป็นนะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นการเล่นมุกบางอย่างเนี่ยมันอาจจะ
ใช่ ไม่ตลกสำหรับคนอื่นอืม
ไม่ตลกด้วยเออ